นะแม่ดื้อตื่นมาก็มีแดดมีอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ วันนี้ก็จัดกระหล่ำปลีหน้าร้อนนะคะ เพราะตอนนี้กระหล่ำปลีหน้าร้อนออกแล้วแม่ดื้อ
เอาค่ะ แต่สวยนะเห็นไหม เนี่ยกับฟ้าอย่างงามเลยค่ะ
ไม่เหลือเลยค่ะ หมดทุกยอดโตหมดแล้ว
โถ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  ว่าจะเก็บผักกูด ไปผัดสักจานอดอีกแล้วค่ะ พูดเลยแหมคนมีไมค์ก็ไม่พูดเลยนะวันนี้ ไมโครโฟนใหม่แม่ สปอนเซอร์ประจำช่องคือพี่ยิ้มนะ อันนู้ถือไว้แม่จะตัด เนี่ยยังมีงองออยู่นะ สดชื่นจังเลยได้กินน้ำได้เสียงน้ำ ฮัลโหลตากล้อง สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เนี่ย แหมช่วยกันทำมาหากินนะลูกนะ คลิปร้อยล้านวิว ตามจริงคือมีคนมาดูหลักสิบนะไม่ใช่ลองชิมวันนี้เนี่ยเนี่ยกินได้นะ หนูลองชิมวันนี้เนี่ย เป็นไงอร่อยไหม
โอเค
โอเค ใหญ่ไหมอ้วนเนาะ หนูนิ้วแหย่เข้าไปยังเหลือที่อ่ะ หนูมาถ่ายก้อนนี้ลูก นี่ ดู นี่เป็นป่าเลย นี่ค่ะเห็นไหม มีไม่รู้กี่ต้นเลยเนี่ยนู่น โอ้โหลำอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เหมือนแม่ไปเก็บอ้อยไหม อ้อยไหนพูดสิอ้อย
อ้อย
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 ไป โอ้ยแม่ดื้อร้อน เหงื่อหัวล้านออก
แม่ดื้อสั่งแก้วน้ำมาใหม่นะคะ ตอนไปพี่ยิ้มไปรับกล่องพี่ถามว่าแม่ดื้อซื้ออะไรไม่ได้บอกซื้อแก้วน้ำใบเดียวแต่ห่อกล่องมาแบบตกใจมากเลยค่ะใหญ่อลังการคือเขาแพ็คมาดีเกินนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์นะแม่ดื้อตื่นมาก็มีแดดมีอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะวันนี้ก็จัดกระหล่ำปลีหน้าร้อนนะคะเพราะตอนนี้กระหล่ำปลีหน้าร้อนออกแล้วแม่ดื้อก็เลยเอามาผัดนะแล้วก็เอาลิ้นวัวขึ้นมานะแม่ดื้อซื้อไว้แล้วก็ใส่ฟรีซไว้เอามาทำลิ้นวัวทอดกระเทียมนะคะแล้วก็มีผัดผักกระหล่ำปลีหน้าร้อนอันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของแม่ดื้อนะส่วนพี่ยิ้มก็ทอดไข่ทอดเบคอนนะคะให้พี่ยิ้มแล้วก็ให้พี่ดื้อด้วยค่ะส่วนแม่ดื้อก็จะกินข้าวนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมนอกบ้านค่ะ
โอ้โหแดดดีจริงๆวันนี้ ดูสิ พี่ยิ้มกับพ่อปู่ ทำอะไรกันนะสองหนุ่ม หากิจกรรมทำนะคะแดดออก โอ้ยแดดดีต้นไม้ยังใบไม่ค่อยเต็มต้นนะยังเห็นแบบว่าเป็นสีน้ำตาลยังเห็นอยู่ใบเขาเพิ่งผลินะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อพาพี่ดื้อออกไปเอาอากาศนอกบ้านดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะนี่ เกือบยี่สิบองศาเลยค่ะ นี่ วันนี้เป็นวันแรกที่แม่ดื้อรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในช่วงซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดื้อจะพาไปเก็บผักกูดนะ เอาถุงลงมาด้วยค่ะ พี่ดื้ออยู่ไหนเนี่ย ไป เดี๋ยวไปดูพี่ดื้อกันนะคะ อู้ท้องฟ้าสดใส เดี๋ยวไปเอาหมวกกันค่ะ หมวกแม่ดื้ออยู่ในบ้านปลูกผัก พี่ดื้ออยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นลูก ดูจนหญ้าขึ้นหมดแล้ว ต้นหอมแม่ดื้ออย่างงามเลยค่ะ อ่า มีตัวหอยขึ้นมาเกาะ หญ้าก็ยาวเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวตัดหญ้าเจ้าโรบอทเนี่ยค่ะ มันเข้าไปตัดระหว่างร่องไม่ได้นะ ตอนแรกแม่ดื้อว่าจะทำแปลงผักข้างหลัง พี่ยิ้มไม่มีเวลามาช่วยนะ สุดท้ายก็สายไปอีกละ ไปดูผักที่แม่ดื้อหว่านไว้ดีกว่าค่ะ ที่แม่ดื้อปลูกไว้ โอ๊ยตาย ต้นเคลแม่ดื้อทำไมมันใหญ่แบบนี้ แล้วก็เขียวเลยนะ อันนี้คือต้นผักชีที่แม่ดื้อหว่านไว้นะ อันนี้คือเคล ต้นนี้ใหญ่ใหญ่สูงกว่าเพื่อนเลย ตายแล้วไม่ได้ลงมาดูสักทีเลยนะคะ อากาศไม่ดีค่ะ ฝนตกหนาว นี่ต้นใหญ่ละ มาดูผักที่แม่ดื้อหว่านไว้ <laughs> โอ้ตายเขียวปีเลย ตายแล้ว ปีนี้แม่ดื้อไม่ได้เปิดฮีเตอร์ให้ผักนะ เพราะว่าค่าไฟแพงนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะกลับไทยด้วยนะคะ ดูสิเนี่ย ได้มากี่อัน หนึ่งต้น <laughs> สองต้น ตายแล้ว ไม่มีฮีเตอร์นะคะ ธรรมดาปลูกก็จะดีกว่านี้นะ อันนี้แย่ที่สุดเลยตั้งแต่ปลูกผักมา แล้วก็เขียวอีกแล้วค่ะ ขนาดว่าตอนนั้นก็โละไปเยอะแล้วนะ แบบถากหน้าดินทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อ้ายขี้เหร่ เดี๋ยวไม่ได้จะพลาสติกพวกนี้ไปทิ้งนะ เพราะว่าเขาเก่าแล้วหลายปีแล้ว วันนี้ใส่บูทมาเลยนะ เตรียมตัวไปตรงโน้นนะ อีกเดือนกว่าๆก็จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ ได้กินก็กินนะ ไม่ได้กินก็ไม่กินนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาอยู่ทำแล้ว หน้าร้อนที่นอร์เวย์มันก็ไม่นานเนาะ บางทีแม่ดื้อก็ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดหมดช่วงสองเดือนสามเดือนนี้ไปก็คือหมดโอกาสแล้วค่ะ กว่าพี่ดื้อจะปิดโรงเรียนเนาะ กว่าจะได้ทำกว่าอากาศจะอุ่นพอได้ลงเม็ดผัก พอลงเม็ดผักไปฝนตกอากาศแย่อีก ก็ไม่เกิดให้นะคะ แต่ปีนี้ขี้เหร่จริงๆค่ะ ผลประกอบการ เดี๋ยวเอาหมวกกันนะ ไป พี่ดื้ออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปจัดการลูกก่อนนะ เพราะว่า เพราะอยากให้พี่ดื้อออกมาด้วยนะคะ นี่มีดละ ไป เดี๋ยวไปหาพี่ดื้อแล้วไปเก็บผัก ไป เราเดินไปดูผักกูดกันนะคะ เป็นผักกูดที่แม่ดื้อขุดมาปลูกไว้นานละ อันนี้ควงหนุ่มมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี
Ja, den er her.
อ๋อต้นไม้ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อืม ไป พาลูกไปเก็บผักนะ ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ยค่ะ ต้องเดินลุยสวนไปนะ นี่ดูความขาสั้นนะ ต้นหญ้ายาวหรือขาเราสั้น นี่ต้นไม้อเล็กซานเดอร์หนูเดินไปสิแม่จะถ่าย เดินไป เดินผ่านต้นหญ้านี่ไป คนนอร์เวย์เขาไปแล้ว เดี๋ยวพี่ดื้อวิ่งหนีแม่ เนี่ยที่นอร์เวย์เวลาหน้าร้อนนะต้นไม้ต้นหญ้ามันจะออกดอกเนี้ยมันจะสวย อันนี้เขาถือว่าเป็นวัชพืชนะคะ ดอกเหลืองๆเนี่ย แล้วก็กำจัดยากด้วย เพราะว่าดอกเขายาว เอ้ยไม่ใช่ดอกเขายาว <laughs> รากเขายาวค่ะ แต่สวยนะเห็นไหม เนี่ยกับฟ้าอย่างงามเลยค่ะ ไปเราไปดูต้นผักกูดของเรากัน ต้นไม้บ้านแม่ดื้อกำลังเริ่มผลิใบ ยังไม่เต็มดีนะ ถ้าใบเขาเต็มต้นเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็คือเขาเพิ่งแตกออกมา เพราะว่ามันเพิ่งจะมีแดดนะอย่างที่แม่ดื้อบอก ไปเข้าไปในนี้ โอ๊ยตายแล้ว ผักกูดของแม่ดื้อแก่อีกแล้วค่ะ อ่านี่วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่สิบพฤษภา ตายแล้วไม่ทันกินอีกแล้ว สาวถุงมาเก็บ ยายบ้าน ผักกูดไม่ทันเก็บอีกแล้วจ้า แก่หมดแล้ว ต้องมาเก็บเดือนตุลาเอ้ยไม่ใช่เดือนเมษาเลยมั้งเนี่ย ไม่เหลือเลยค่ะ หมดทุกยอดโตหมดแล้ว โถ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  ว่าจะเก็บผักกูด ไปผัดสักจานอดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพยายามเก็บตรงปลายๆนี้ไปเนาะเอาไปทำยำใส่ยำวุ้นเส้นก็ได้หน่อยนึง พี่ดื้อหนูดูอะไรลูกมาแล้ว โถ โถเอ็นดูมาลูก อุตส่าห์มีดมาอย่างดีนึกว่าแบบจะพึ่งงองอขึ้นมาจากโคนนะกลายเป็นสูงไปแล้ว หนูไม่เตะให้แม่เหรอเปิดถุงให้แม่หน่อย
Oh,
ฮะก็เปิดถุงให้แม่หน่อย ไม่พูดเลยแหมคนมีไมค์ก็ไม่พูดเลยนะวันเนี้ยไมโครโฟนใหม่แม่อืมสปอนเซอร์ประจำช่องคือพี่ยิ้มนะ <laughs> อ่ะหนูถือไว้แม่จะตัด หนูถือถุง เดี๋ยวแม่จะตัดโอเคแม่ดื้อขอตัดก่อนนะคะเพราะว่า เอามีคนจะถ่ายให้ค่ะอ่าหนูหนูหนูถ่ายมือแม่หนูไม่ต้องถ่ายแม่แม่ไม่สวยวันนี้ แม่จะไปยำซะหน่อยนึง <laughs> มีดก็สกปรกค่ะอยู่ในบ้านปลูกผักไม่ได้เอาขึ้นบ้านไปล้างนะ อ๋อผักกูดไม่ทันกินอีกแล้วปีที่แล้วคุณยายมาก็ไม่ทันกินนะ <laughs> ไม่ได้มาพามาก็แก่หมดละรู้อย่างนี้ต้องมาตอนสงกรานต์ค่ะ ต้องไม่เกินสงกรานต์พอถึงสงกรานต์แล้วแบบไม่ได้กินละแก่ ถือดีๆสิลูกปากมันไม่เปิดนะ ถอยหลังไปไปทางนู้น ไหนแม่ดูสินี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ยังงองอเยอะกว่าเขาอยู่ เนี่ยยังมีงองออยู่นะ สดชื่นจังเลยได้กลิ่นน้ำได้เสียงน้ำ อ่ะไปถ่ายแม่มันก็ได้ถอยหลังไปหน่อยหนูมายืนฝั่งนู้นเดี๋ยวแม่ถือ หนูไปยืนตรงนั้นถ่ายแม่กับน้ำถ่ายแม่แหละถ่ายหมดเลย เข้ามาในนี้ไม่โดนแดดก็หนาวอยู่นะเนี่ย พอละมั้งได้เยอะแล้ว <laughs> ฮัลโหลตากล้องสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เนี่ย เนี่ยช่วยกันทำมาหากินนะลูกนะ <laughs> คลิปร้อยล้านวิว <laughs> ตามจริงคือมีคนมาดูหลักสิบนะไม่ใช่ร้อยล้านวิวมาดูก็พูดเล่นไปให้มันสนุก อ่ะพอแล้วลูกปิดกล้องซะแม่อาย ไหนลองชิมวันนี้เนี่ยเนี่ยกินได้นะ หนูลองชิมวันนี้เนี่ย เป็นไงอร่อยไหม
โอเค
โอเค <laughs> ไปเราไปดูผักบุ้งกันเถอะมันมีผักบุ้งฝรั่งอยู่ตรงนู้นไปแม่จะพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นป่าต้นกระเทียมป่าของแม่ดื้อนะเอ๊ะหรือจะเก็บกระเทียมป่าไปดีฮะ เพราะว่าปีที่แล้วแม่ดื้อไม่กล้ากินเขาเลยนะคะแม่ดื้ออยากให้เขาแพร่แต่ว่ามันก็แพร่ไม่เยอะ ป่าที่แม่ดื้อไปเก็บมาปลูกอ่ะมีแต่ต้นอันนี้ทั้งนั้นเลยนะคะบ้านแม่ดื้อมันไม่มีนะแม่ดื้อก็แบบฝืนเขาอ่ะเก็บเอามาปลูกจะได้แบบมีใกล้ๆตัวนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยงามค่ะอุตส่าห์เอามาปลูกไว้ริมน้ำเลยนะเนี่ยมีไม่กี่ใบค่ะเนี่ย เนี่ย เออออกดอกแล้วนี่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 ดอกเขา แม่ดื้อก็ไม่เคยเก็บกินสักทีเลยนะตั้งแต่มาปลูกสามปีสี่ปีแล้วไม่เคยเก็บกินเลยค่ะแบบกะว่าให้เขาแบบแพร่เชื้อนะให้เขาเป็นดอกเนี่ยดอกเขา ให้เขาบานแล้วก็ให้เขาแตกไป จะได้แบบมีเยอะๆนะแต่ก็ไม่เห็นเยอะสักทีเลย เนี่ยปลูกมาสามปีก็ได้แค่นี้ไม่แพร่กระจายไปให้เลย กะว่าเอาไว้ทำไส้กุ้ยช่ายนะอันนี้ก็คือหญ้าหางกระรอกนะคะ อันนี้จะเป็นผักกูดอีกพันหนึ่งนะคะพันนี้ก็จะเป็นขน เนี่ย ลำต้นเขาจะเป็นขนขนแบบนี้เลยนะ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนที่แม่ดื้อเก็บมานะเนี่ยที่แม่ดื้อเก็บมามันจะเป็นเขียวๆมันจะไม่มีขน เนี่ย ไอ้รุ่นที่กินได้นะไม่มีขน ไอ้รุ่นนี้ก็เคยกินนะเมื่อก่อนตอนสมัยยังไม่รู้เดชะบุญไม่เสียชีวิตนะ แต่ว่า งานเยอะมากเพราะว่ากว่าแม่ดื้อจะได้ทำเนี่ยแม่ดื้อทำความสะอาดไอ้ขนเนี่ย ทำความสะอาดขนเขาเนี่ยกว่าจะหมดเดชะบุญไม่ตุยนะสมัยนั้น แต่ก็เคยกินครั้งเดียวนะหรือกินไม่เยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่อันเนี้ยคืออันที่กินได้มันจะไม่มีขนมันจะคนละแบบกันนะแม่ดื้อก็ไปขุดมาปลูกเลยนะคะไปเราไปดูต้นผักบุ้งป่ากันนะคะเดี๋ยวออกจากป่านี่ก่อน โอ้ยใหญ่แมงติดหน้า อากาศดีวันนี้ ต้นผักบุ้งป่าของแม่ดื้อก็เกิดแล้วนะคะเนี่ย พี่ดื้อหนูถือมีดไว้หน่อยลูกแม่ไม่ใช้ละ อ่ะถือไว้หน่อย นี่ผักบุ้งป่า กำลังเกิดกำลังเป็นหน่อเลยค่ะ นี่ แต่ว่าไม่แม่ดื้อไม่มีหมูสามชั้นไงอยากจะทำแกงเทโพนะ เมนูเดียวที่ทำได้คือแกงเทโพกับแกงเหลือง แกงเหลืองผักบุ้ง แต่ว่าไม่มีหมูสามชั้นเอ้ยแต่ว่ามีปลานี่หว่าเอาไปทำเป็นแกงเหลืองใส่ปลาได้พี่ดื้อหนูถืออันนี้ไว้ลูกแม่จะไปเก็บ แล้วหนูถ่ายให้แม่อ่ะหนูถ่ายให้แม่นะ ถ้ามันฟิล์มอ่ะตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะลูกอืม
Ja, så.
อืม โอ้ย โอ้ยเอามีดมายืมดีกว่ามาเอามีดมาให้แม่ใช้ดิ <laughs> หนูถ่ายแม่ก็ได้ลูกไม่ต้องมาใกล้มากกล้องมันจะจิ้มหน้าแม่แล้ว โหลำมันอ้วนมากเลยนะดูนิ้วโป้ง อันนี้นิ้วโป้งแม่ดื้อนะดูความอ้วน โอ้ย ลำมันอ้วนเหลือเกิน อุ๊ยตายแล้วเลซันเดอร์ดูลำไผ่ ลำนี่อ้วนอ้วน ตรงนี้ที่แม่ดื้อมาเก็บเนี่ยหมาแมวมันเข้ามาไม่ได้นะเพราะว่ามันมีคลองน้ำนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองน้ำไปหมดเลย เขาพาหมามาเดินริมถนนหรือพาแมวมาเดินข้างถนนมันก็ไม่สามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้นะฝั่งนี้มันจะสะอาดมันจะปลอดเชื้อนะโอ้ยดูลำ <laughs> ใหญ่ไหมอ้วนเนาะ ดูนิ้วแหย่เข้าไปยังเหลือที่อ่ะ ใหญ่ไหมลูก
โอเคครับ
<laughs> เก็บสามต้นเต็มมือ มานี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ บุกป่าพาลูกหากิน นี่หนูมาถ่ายกอนี้ลูก นี่ ดู นี่เป็นป่าเลย นี่ค่ะเห็นไหม มีไม่รู้กี่ต้นเลยเนี่ยนู่น โอ้โหลำอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อ่ะพี่ดื้อเถอะไทย อันนี้แม่ปล่อยยาวเลยนะเนี่ย โหดูลำ อ้วนจริงๆน้องเก๋อยากได้ไหมน้องเก๋ <laughs> คุณพี่เก็บไปนี่สนุกสนุกเก็บมา แต่ว่ารสชาติเขาจะเปรี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำได้ไม่ค่อยหลายเมนูเท่าไหร่ มันก็จะจะไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ไม่ได้นะ หนูถ่ายแม่เนี่ย หนูยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำกล้องแบบสวิงไม่ต้องไม่ต้อง TikTok style <laughs> เอาแบบธรรมดาอยู่เฉยๆนิ่งๆนะลูกนะ นะลูกนะ นะนะครับไอ้หล่อ ไอ้พ่อมหาจำเริญไอ้ทูนหัวของแม่ เอาป่านี้ป่าเดียวพอต้นอื่นไม่ไปเอาละเยอะละ นี่แม่ก็คุกเข่าไปเลยนะคะ นึกว่ามีคนปูเสื่อให้เก็บ อืม อ่ะพอละ เยอะละ ออกมาจากป่าก่อนลูกนี่นี่ก็ป่านี่ก็ต้นมันอีกเนี่ย โอ้ย <laughs> เหมือนแม่ไปเก็บอ้อยไหม <laughs> อีไทยเหรอแล้วเลสเซนเดอร์ Vi har sugar cane som det plukker og sånn det plukker <laughs> Det er størrelse nesten sugar cane เนอะ
Ja.
อ้อยไหนพูดสิอ้อย
Ai.
อ้อย
Ai.
อ้อย
Ai.
<laughs> ไป
Yeah, you've got nerve, coming at me like you do got nerve, thinking that I owe you got nerve, saying things far from true, you got no, no nerve. Yeah, you got nerve, coming at me like you do got nerve, thinking that I owe you got nerve, saying things far from true, you got no, no nerve. Yeah, you got nerve. Okay, do I need to pull you aside, sit you in the corner, tell you to play nice, 'cause you're making a mess over there. Acting like a child.
อเล็กซานดราหนูเอานี้ไปทิ้งขยะให้แม่หน่อย นั่นนะเอาไปทิ้งขยะ นู่นอันนู้นนั่นนะนู่นมันกิ้งไปนู่นละ มันเปื่อยอะค่ะแม่ดื้อก็เลยเอาไปทิ้งให้พี่ดื้อไปทิ้งให้อันนี้ผักที่ได้มา ก็กะว่าเอาไปยำ จานเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะไปบ๊ายบายครับ เอามีดมาวางไว้ที่เก่าแล้วนะคะ ส่วนต้นหอมวันนี้แม่ดื้ออยากเอากลับเมืองไทยจัง จะไปปลูกที่บ้านที่พัทยานะเพราะว่าที่นครสวรรค์คงไม่มีบุญได้ไปแล้วค่ะ เหนื่อย ไปแค่นี้ก็เหนื่อยละร้อนด้วย อ๋อเอามาอยู่นอกบ้านไงค่ะมันร้อน นี่ วิวข้างหลังเป็นไงคะ วิวสวยเนาะ โอ้ยแม่ดื้อร้อน เหงื่อหัวล้านออก เดี๋ยวจะเอาต้น เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปจัดการถ้ายังหาหมูหาอะไรไม่ได้แม่ดื้อจะไปลวกเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเลยช่วงนี้ไปน้องก็จะแก่แล้วนะคะเพราะว่าเขาโตไวมากนะถ้าโดนแดด ช่วงที่แดดออกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสนุกมีความสุขนะคะคนเขาก็จะออกมานอกบ้านมาทำกิจกรรม คือมาปลูกผักปลูกหญ้าอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เดี๋ยวแม่ดื้อก็ต้องมาจัดการตัดหญ้า <laughs> ข้างกระบะผัก <laughs> ขี้เหร่มากเลยค่ะ เนี่ยมันยาวนะ ต้องตัดออกแล้วหญ้าก็เข้าไปเกิดอยู่ใน โอ้ย กิจกรรมที่ทำได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะปกติก็ออกจากบ้านไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วยังแบบ สามสี่ องศาอยู่เลยนะ เนี่ยมาวันนี้ดีใจมากเลยตื่นมาเจอแดด บางทีพยากรณ์อากาศบอกมีแดด พอเช้ามาอ่ะเปลี่ยนซะงั้น ถ้าเทียบกันปีที่แล้วกับปีนี้ตอนตอนที่คุณยายมาปีที่แล้วอากาศดีกว่านะ แม่ดื้อละลุ้นวันชาติวันที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้วันที่สิบละ วันที่สิบเจ็ดวันชาติของนอร์เวย์เนี่ย อากาศจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่ดื้อต้องไปเล่นดนตรีนะคะมันจะหนาวกลัวลูกหนาวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ดื้อจะ ขึ้นไปเก็บของเก็บผักแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะหรือว่าแม่ดื้อจะจบคลิปแค่นี้จบคลิปแค่นี้ดีกว่าค่ะเอาไว้อันนั้นเอาไว้ทำเป็นคลิปทำกับข้าวแล้วกันเนาะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะวันนี้ก็กิจกรรมเล็กๆมินิกิจกรรมกับลูกนะคะบ๊ายบายค่ะ